สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:56จริงๆเรานัดกันว่าเราจะออกตอนตี 4:40แต่เวลามัน เลยมานิดหนึ่งง่วงมากตื่นตั้งแต่ตี 4แต่งตัว แต่ว่าหน้ายังไม่ได้แต่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะคะ เราจะต้องเอารถไปฝากไว้ที่ใกล้ๆสนามบินดอนเมือง งงปะ บ้านอยู่ใกล้สุวรรณภูมิ แต่ว่าเราจะต้องไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง เจอกันมาเลเซีย คนตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ gate เพื่อไปรอขึ้นเครื่องนะคะ ใครที่มาขึ้นเครื่องตอนนี้ต้อง เผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าเช็คอินคือนานมาก เราบินสายการบินแอร์เอเชียนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่ มาเลเซียเลย bye โอเคตอนนี้เรามาถึงที่สนามบิน กัวลาลัมเปอร์แล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องนั่งรถต่อไปที่มะละกา เพราะว่าคืนนี้เราจะไปนอนที่มะละกา ไปกัน
โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบิน KL แล้วนะคะ แล้วเราจะไปรับตั๋วเพื่อที่จะเดินทางไปต่อที่มะละกา ไปกัน
โอเด้ง ของมาเลเซีย กลิ่นเหมือนแบบมาม่าต้มยำเลยอะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องไปรับ ticket ตรงนี้เพื่อเราจะบินไปต่อที่มะละกา ใช้เวลาการเดินทางอะค่ะ จากที่สนามบินไปถึงมะละกาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงนะคะ เราต้องไปรับตั๋วตรงนี้ก่อน ถึงเราจะจองและจ่ายเงินมาผ่านทางแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์แล้วอะค่ะ เราก็ต้องไปรับตั๋วที่ช่อง bus ticket ก่อนนะคะ แล้วก็มารอที่ gate
Gate 3
มือใหม่และมือสั่นนิดนึง
Bus ticket อยู่ตรงนู้นนะครับ
ใช่ แล้วนี่ตั๋วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะจองผ่านแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเรามาเล่าสรุปกันอีกทีหนึ่งโอเค
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่มะละกาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสถานีมะละกาเซ็นทรัลนะคะ ให้ feel เหมือนบขสบ้านเรานะคะ เรานั่งรถจาก KL อะค่ะ สนามบิน KL มาถึงที่มะละกาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าทำเวลาได้ดีเหมือนกันเนาะ เรามีเวลายังเหลือนะคะ เราจะไปเก็บแลนด์มาร์คในมะละกา ไปดูกันว่าแต่ละที่อะค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมที่เราพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักที่ 1825 Gallery Hotel นะคะ โรงแรมนี้นะคะ เดินทางสะดวกมาก อยู่ติดกับคลองมะละกาเลยนะคะ ข้างหลังจะเป็นคลองมะละกา เราสามารถเดินทะลุไปได้เลย โอ้ยมันดีอะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้เราเก็บของเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเดินกันต่อ อันนี้คือเป็นโซนข้างหลังโรงแรมนะ ติดกับคลองมะละกาจริงๆ ตอนนี้ท้องฟ้ามันสวยนะคะ เนี่ยอะ ข้างหลังโรงแรมของเรานะคะ ตอนนี้จะเป็นโซน outdoor ตอนเย็นนะคะ เราสามารถมานั่งดื่มนั่งชิลได้ แล้วก็ตอนเช้าจะเป็นที่นั่ง ทานกาแฟ breakfast อะไรอย่างนี้ แต่วันพรุ่งนี้เราจะไม่ทานข้าวที่โรงแรมนะคะ เราจะออกไปข้างนอกกัน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่แลนด์มาร์คที่แรกแล้วนะคะ ก็คือมัสยิดสีชมพูนะคะ ที่มีชื่อว่า
Malacca Straits Mosque.
เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ โดยรอบนะคะ เขาจะมีบริการ ชุดฟรีอะค่ะ เปลี่ยนชุดเป็นสาวมุสลิมอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปถ่ายรูปได้ แต่ว่าจะไม่ให้เข้าไปตรงที่เขาละหมาดนะคะ ถ่ายรูปข้างนอกได้หมดเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแลนด์มาร์คที่ที่2นะคะ ของเมืองมะละกา ตัวนี้จะอยู่ค่อนข้างไกลออกมาหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากหรอก เพราะว่าเมืองเขาไม่ใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโรงละครนะคะ แต่ว่าน่าจะยังไม่เปิด เพราะว่าค่อนข้างเงียบเลยนะคะ แล้วข้างในก็ดูไม่มีอะไรเลย คนส่วนใหญ่ที่มานะคะ เน้นมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ซะมากกว่านะคะ เราก็เช่นเดียวกันจ้ะแม่ เราจะมาถ่ายแบบว่าปังๆ สับๆ เดินกันเข้าไป เดินไม่หยุด เดินเก่ง โอ้โห หลังจากที่เราทำคอนเทนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วนะคะ เวลาตอนนี้ก็ 5:30 จะ 6 โมงแล้วด้วย หิวละ เราไปหาอะไรกินในเมืองกันดีกว่า ไปดูกันเลย
เดี๋ยวนะตอนนี้1 ทุ่มฟ้ายังไม่มืดเลยทุกคน
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ร้านอาหารชื่อว่าบางลีเซียงนะคะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้คนเยอะมากเหมือนกันนะ
สิ้นสุดการรอคอยทุกคนตอนนี้คิวแน่นมาก ไม่รู้ร้านเขาเปิดถึงกี่โมง feel เขาจะเป็นเหมือนแบบว่า หมูสะเต๊ะอะแต่จุ่มในหม้ออะเหมือนแบบ feel หม่าล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ feel หม่าล่านะมันเป็น feel แบบน้ำแบบ
ไม่ใช่คือแบบว่าจีนอะของจีนมันก็จะมีแบบว่าจุ่มในหม้อแบบนี้ไงหม่าล่าจุ่มในหม้ออะไรอย่างเงี้ย
แบบเนี้ยเป็นน้ำ สเต๊ะอ่ะ เฮ้ยส่วนไม้อ่ะเขาห้ามทิ้งนะครับเขาคิดเป็นไม้
อ๋อเขาคิดเป็นไม้
ไม้ละ 1.3เหรียญอ่ะ
อ่า
เท่าไหร่นะ1.3เหรียญ
1.3 ริงกิตเหรอ
มันคูณเท่าไหร่นะ
เหรียญเหรอ
1.3คูณ7.7เนาะ ไม้ละ10 บาทเอง
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ก็ราคาแรงอยู่ลูกชิ้นลูกหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าต้องลองดูว่าคือเขาเสิร์ฟทุกอย่างเหมือนหมูสะเต๊ะเลยนะต้องลองชิมคือรอคิวนานมากรอจนปวดหัวแล้วชาเนี้ยคืออร่อยคือเห็นรีวิวมาเยอะมากว่าแบบ
เออ ไม่ใช่ อันนี้น้ำพำ
เออ ช็อต feel อีกแล้ว
แล้ว
คือแบบว่าเห็นรีวิวแบบเยอะมากว่ามามาเลเซียแล้วอาหารอร่อยถูกปาก เรามาลองกันดีกว่า นี่เรามาลองชิมกันนะคะ feel มันคือเหมือนหมูสะเต๊ะเลยทุกอย่างก็คือเสิร์ฟแบบหมูสะเต๊ะแต่น้ำราดจะมีแบบว่าก็คือจะเป็นน้ำซุปอะค่ะจะเป็นความแบบถั่วถั่ว แบบแต่ว่ามันจะเผ็ดๆนิดนึงถ้าหมูสะเต๊ะบ้านเรามันจะหวานๆอันเนี้ย ไม่รู้ว่ากินยังไงนะ
เป็นไงรสชาติ
อร่อย อร่อย
ให้เต็มถ้าเต็ม10ให้ประมาณเท่าไหร่
59
โอ้9เลยเหรอ
อร่อยเลย รสชาติแบบคนไทยแบบกินได้อ่ะดี เมากินกันค่ะ
ขอแบบช่ำๆอีกสักรอบ
แต่น้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปเขาฟรีนะคะ อร่อยน่าเดือดแล้ว ไป ไป อร่อย ในเมืองมะละกายามค่ำคืนนะคะ เมื่อกี้เราไปรอกินข้าวกันทุ่มหนึ่งฟ้ายังไม่มืดเลยอะ ตอนนี้ออกมา2 ทุ่มนิดๆละ เริ่มมืดละ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมกันนะคะ โรงแรมจะอยู่ห่างจากร้านข้าวที่เราไปนั่งกินข้าวกันนะคะประมาณ2 กิโลใช้เวลาเดินประมาณ20 นาทีคือด้วยความที่เราอิ่มมากเราไม่สามารถนั่งรถได้ถ้านั่งรถเราออกแน่ๆเราก็แบบโอเคเดินย่อยกันดีกว่าแต่ตอนนี้คือเราปวดฉี่มากแต่ว่าคือห้องน้ำสาธารณะต้องบอกว่าที่นี่ห้องน้ำสาธารณะคือแบบว่าเข้าไม่ได้เลยสกปรกมาก เดี๋ยวเรามาว้าไปที่โรงแรมกันดีกว่าค่ะ
โอ้ยระหว่างทางเดินกลับทุกคนวิวมันดีมากจริงนะเมืองเนี้ยมันดูชิลอะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อที่Jonker Street นะคะ
ตอนนี้เรามาถึงถนน Jonker Street แล้วนะคะ นี่ signature ของมะละกาคือรถอันนี้ ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องนั่งไหมอะแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ลองดูก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะอยากจะไปล่องเรือเราอาจจะแบบไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว
สวยเนาะ
ตึกตรงนี้ก็สวยดีนะ พรุ่งนี้น่าจะแบบว่าแต่งตัวแบบว่ามาตามเก็บในเมืองมาตามเก็บคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะต้องไป ล่องเรือหรือเราจะไปยังไงต่อดี นี่ นี่ แต่เขาจะเปิดเพลงดังมากเลยนะเวลาแบบว่าเขาขับ พาเรานั่งอะไรอย่างเงี้ย feel แบบว่าสามล้อบ้านเรานั่นแหละ เฮ้ยมันเป็นเมืองที่แบบว่า พอตกกลางคืนมา มันแบบมันชิลมากเลย พอแต่ตอนกลางวันก็คือแบบเงียบมาก แต่พอตกกลางคืนแล้วแบบว่าเฮ้ย feel ดีมาก ดีจริง ๆ ทุกคน เราได้คิวลงเรือแล้วค่ะ ซึ่งคิวก็ค่อนข้าง นานเหมือนกัน เขาบอกว่า 40 นาทีก็คือเรื่องจริง โอเคเอาเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ ริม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  ข้างหน้าข้างหน้า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะล่องเรือผ่านโรงแรมที่เราพักนี่อะค่ะ ตรงนี้เลย วิวโรงแรมเราก็ดีนะ ข้างหลังจริงมันสวยนะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ปิดวันนะคะ ด้วยการที่มานั่งชิลๆดื่มแบบแอลกอฮอล์ enjoy นิดนึง โอเค วันนี้ก็สรุปนะคะ เราไปที่โบสถ์สีชมพูนะคะ แล้วก็ไปที่ โรงละคร แต่โรงละครก็คือถ้าแบบ ไม่ได้แบบว่ามาถ่ายรูปจ๋าๆไม่ควรหรอก แต่มันก็คือแบบไกล แล้วก็หารถกลับลำบาก แต่เรียก Grab ก็ได้ แต่ว่า Grab ก็คือจะงงๆหลงๆเบลอๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาต่อที่กินแบบว่าหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะแบบชาบู เราเรียกกันว่าอย่างนั้นแล้วกันนะหมูสะเต๊ะชาบู อันนั้นคือดีมากอร่อยมากแต่แบบรอคิวนานนิดนึงแต่คือถ้ามาแล้วต้องกินจริงๆเพราะว่าแบบเด็ดจริงๆค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยการล่องเรือที่แบบคลองมะละกาคือถ้าใครแบบว่ามีเวลาแบบน้อยเหมือนนูนิกอย่างเงี้ยค่ะมาล่องเรือจบเลยครบทุกอย่างเห็น ทั้งหมดของมะละกาแล้วแหละอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อที่ โซนที่แบบว่าพลาดไม่ได้เลยในมะละกาที่เราจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินอะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วก็เราจะมาสรุปคลิปมะละกาอีกทีหนึ่งนะคะ วันที่เราเดินทางไปเจโฮบารู มันจะออกเสียงว่าเจโฮบารูโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ เป็นเช้า day 2 นะคะที่มาลากา เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเราจะไปกินrice chicken ball ก็คือเป็นเหมือนข้าวมันไก่ที่เป็นแบบว่าปั้นเป็นก้อนกลมๆอะค่ะ คือเหมือนมาที่มาลากาแล้วเราต้องกิน เราไม่รู้ว่าที่มาเลเซียมีที่อื่นอีกไหมนะคะ แต่ว่าเราจะมาลองที่มาลากา ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านี้ว่าบรรยากาศแตกต่างจากเมื่อคืนยังไงบ้าง นี่พอตื่นเช้ามามันก็ชิวๆเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราออกมาประมาณ9 โมงครึ่ง เรามาเดินตรงนี้ค่ะ ให้ feel เหมือนแบบ ภูเก็ตเหมือนกันนะ ตึกราบ้านช่องแบบว่าเป็น feel แบบภูเก็ตเลยอะ เออ มันแบบ feel ภูเก็ตภูเก็ตนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาที่ร้านChicken Rice Bowl แล้วนะคะ นี่ข้าวเขาจะเป็นก้อนๆแบบนี้ ข้าวเขาจะปั้นมาแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าลูกชิ้นนะคะ ไม่ใช่ อันนี้คือข้าวมันไก่ ถ้าบ้านเราก็คือจะตักใส่จานมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูไก่เขาดีกว่า ตอนนี้ชิมก่อน ชิมไก่ก่อนนะคะ มันจะเปรี้ยวๆเหมือนใส่นิดเดียว เปรี้ยวนิดเดียวเหมือนน่าจะเป็นเปรี้ยวที่ซอสอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่เปรี้ยวนะ อันนี้อร่อยดี อร่อยเลย เออชิมข้าวก่อน แปลกๆอ่ะ ข้าวมันแปลกๆคือด้วยแบบ texture มันแปลกๆอะค่ะ แต่ว่าจริงๆรสชาติมันก็ได้อยู่นะ พอเคี้ยวไปมันก็ มันก็ได้อยู่แต่แบบ ถ้ามันแปลกๆอ่ะ โอเคไปกินข้าวกันเถอะทุกคน ไปเลย
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านดัชสแควร์นะคะ เราเดินจากร้านอาหารที่เราทานข้าวกันนะคะ เดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงตรงนี้แล้วนะคะ มาถ่ายรูปเช็คอิน นักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใหญ่จะมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ ตอนนี้จะเป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะ ของเมืองมะละกาเลย เรามาดูกันว่าบรรยากาศ ภายในถนนเส้นนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามประวัตินะคะ ที่นุนิกได้อ่านเจอมาค่ะทุกคน เขาว่าโบสถ์อันเนี้ยค่ะ สร้างขึ้นด้วยอิฐที่ขนมาจากฮอลันดาเลยนะคะ ใช้เวลาการสร้างอยู่ที่ 12 ปี ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นค่ะ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ในวาระการปกครองครบ 1 ศตวรรษค่ะ ของชาวดัตช์นั่นเองค่ะทุกคน จริงๆก็ดูคล้ายๆภูเก็ตบ้านเราเหมือนกันนะ เพียงแค่ภูเก็ตบ้านเราจะเป็นสีขาว สีครีม สีเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ก็คือความโดดเด่นของเขาคือสีแดงค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ศึกษาที่มาที่ไปว่า เฮ้ย ทำไมเขาเป็นสีแดง อ่ะ มุมนี้ก็คือภูเก็ตดีๆนี่เอง
มาลองกินแบบนี้
เขาจะออกมา แล้วเขาก็จะเอาเครื่องปั่นเข้าไปปั่นข้างในแบบนี้ครับ รสชาติหวานเย็นไหม นี่ครับเขาก็จะมีเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ เหมือนแค่เจาะเอาเนื้อมันออกมาเนาะแล้วเขาก็ปั่น เอาเครื่องปั่นลงไปปั่นข้างใน แล้วก็ใส่น้ำแข็งนิดหน่อย เสร็จแล้วครับ 15 ริงกิต ไม่มีทุเรียนนะ มันไม่หวานอ่ะ
จากที่เราเดินเที่ยวนะคะ นั่งชิลกันที่เมืองมะละกาแล้วนะคะ ได้เวลาที่เราจะต้องไปต่อที่เมืองโจโฮบาลูแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากมะละกา 3 ชั่วโมงนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บรรยากาศในเมืองมะละกาชิลไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนสามารถเดินทางมาเที่ยวกันได้นะคะ บรรยากาศดี ผู้คนน่ารักอาหารอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไปต่อกันที่เมืองโจโฮบาลู ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ บาย